มีฉายาใหม่ให้อินคือเจ้าพ่อลูกแฉลบ อินมองว่ายังไงบ้าง
ครับก็ยินดีรับฉายาครับ เพราะว่ายังไงก็ได้ครับ ขอให้เข้าแล้วเป็นประตูไว้ก่อน
ปีที่แล้วยิงแบบนี้กี่ลูกอะ
<laughs> ครับ ลูกหนึ่งครับ แล้วก็เหมือนอีกลูกหนึ่งตอนเจอ BU ก็ เปิดมากกว่า แล้วเหมือนเขาก็เตะเข้าประตูตัวเองอะไรเงี้ย
รู้สึกไงบ้างกับประตูแรกที่อิน มีชื่ออยู่บน scoreboard ครับ
ถ้าดูจากไฮไลท์ก็จะเห็นผมยิ้มๆแบบเขินๆเพราะว่าแบบมันก็ฉลับเห็นว่าอยู่ว่าฉลับสองทีอะไรเงี้ย แต่ก็สุดท้ายแล้วเราก็แบบดีใจครับ เพราะว่าเกมมันเหมือนแบบมันเป็น 1-0 พอ 1-0 มันก็ยังกดดันอยู่เนี่ยพอมันเป็น 2-0 มันก็เหมือนปลดล็อก ให้ทีมเราด้วย แล้วก็ให้แบบ ทุกๆคนในทีมเล่นง่ายมากขึ้นด้วยเลยครับ ก็รู้สึกดีใจที่สามารถทำประตูได้ครับ
มองภาพรวมของผลงานทีมแล้วก็ฟอร์มโดยรวมของตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ
เอาของทีมคือผมคิดว่าทีมก็กำลังปรับดีขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันก็มีทั้งจุดดีแล้วก็จุดเสียทั้งที่เรา แพ้ด้วย แล้วก็ผิดพลาดในบางเกมที่แบบเป็นแท็กติกต่อเกม หรือว่าเป็นจังหวะของเกมในเกมนั้นอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้เราสามารถกลับมาชนะได้ 2 เกมติดก็ทุกคนก็เริ่มแบบรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็รู้สึกแบบดีมากขึ้นในที่แบบสามารถคว้า 3 แต้มได้ใน 2 เกม แล้วก็ผมคิดว่ามันกำลังไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ส่วนตัวของผมก็ มันก็ยังต้องมีข้อแก้ไขเรื่อยๆครับ เราก็อยากจะทำให้ดีกว่าเดิม หรือว่าพัฒนาตัวเองให้ได้มากขึ้นครับผม
คนคอมเมนต์มาชมอินว่าอินเนี่ยดูโตขึ้นมากๆทั้งวิธีการเล่นแล้วก็สภาพร่างกายอินมองจุดนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ขอบคุณสำหรับคำชมครับก็ มันก็เขาเรียกว่าอะไรเราก็ผ่านหมายถึงแบบเราก็ได้เรียนรู้จากรุ่นพี่เก่งๆทีมชาติ หรือว่านักเตะระดับ top หลายๆคนในทีมทั้งอดีตทั้งปัจจุบันด้วย เราก็เหมือนเรียนรู้แล้วก็พยายามมาพัฒนาตัวเองตลอด แล้วก็ ถึงแม้ตอนนี้เราก็อยากที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ให้เราแบบ พัฒนาได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับมีฝีมือมากกว่านี้ครับก็ยังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขต่อครับ
หลังจากที่เราชนะมา2นัดติดบรรยากาศภาพรวมในทีมได้มีการพูดคุยอะไรกันไหมอะไรยังไงบ้าง
ก็ทุกคนก็รู้สึก happy ดีครับ แล้วก็มีความสุขดีเหมือนแบบมันผ่อนคลายจาก ที่เราแพ้มา 2 เกมติดมันก็ค่อนข้างที่จะแบบในทีมค่อนข้างที่จะเงียบ แล้วก็ เหมือนก็เครียดกันด้วยอะไรเงี้ยแต่พอมันสามารถเก็บ 3 แต้มได้ใน 2 เกม เราก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็กลับมาแบบปกติเหมือนแบบยิ้มแย้มหรือว่า เฮฮากันเหมือนเดิมครับผม ครับก็พร้อม 100% ครับกับ นักเตะทุกคนก็พร้อมแล้วก็นักเตะที่หายเจ็บกลับมาก็พร้อมที่จะลงเล่นในวันอาทิตย์นี้ก็ เราก็อยากที่จะคว้า3แต้มให้ได้ในบ้านด้วยครับ หลักๆเลยก็อาจจะเป็นต่างชาติของเขาในแดนรุกก็เป็นเฮเบอร์ตี้กับวันเดอร์นะครับเขาค่อนข้างที่จะ มีความดุดันในเกมรุกแล้วก็มี skill play ที่ดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องระวังทั้งจังหวะ transition ด้วยหรือว่าจังหวะที่เขา จ่ายบอลอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างทำได้ดีจากหลายๆเกมที่ผ่านมาครับส่วนตัวจริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับก็แค่ว่าอยากจะทำให้ดีที่สุดถ้าได้รับโอกาสลงไปเล่นเนี่ยครับแล้วก็อยากที่จะคว้า3แต้มให้ได้เพราะว่ามันก็เป็นเกมสำคัญเป็นแบบ ชิงตำแหน่งหัวตารางด้วยครับเราก็อยากที่จะ มีคะแนนเพิ่มไปอีก3คะแนนที่จะไล่ล่าแชมป์ในปีนี้ครับ
ดาร์บี้แมตช์เมืองปทุมเนี่ยเรายอมไม่ได้เลยอินมองยังไงกับในสนามการเจอแบงคอกกับคำว่าดาร์บี้แมตช์เมืองปทุมบ้างครับ
ครับก็แน่นอนว่ามันก็เป็นคำที่แบบใช้มาทั้งในยุโรปแล้วก็ในหลายๆประเทศ ทั่วโลกเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเกมใหญ่ในเกมหนึ่งซึ่ง BU ก็เป็นทีมใหญ่อยู่แล้วครับไม่ว่าเราจะเจอเขา ในฐานะไหนผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่งานง่ายแล้วเราก็ต้องมีสมาธิกับเกมเกมนี้ครับก็ฝากถึงแฟนบอล BGPU ทุกคนครับก็ อยากให้เข้ามาเชียร์ให้เต็มจำนวนของโควต้าของ ที่เขาให้เข้าได้นะครับ 25% เราก็อยากให้เข้ามาเยอะแล้วก็ มาให้กำลังใจกันเป็นเกมแรกในบ้านที่ได้เข้าดูเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็คว้า3แต้มให้ได้ครับ